สวัสดีค่ะ พิกุล Channel นะคะ EP นี้พี่กุลมีแต้มล่างมาฝากเพื่อนๆ2สูตรนะคะ สูตรที่1นะคะเป็นสูตรที่เข้ามามากกว่า10งวดแล้วนะคะ แต่ว่าพี่กุลเอามาให้ดูแค่10งวดนะคะเพื่อนๆ เรามาเริ่มจากงวดที่1กันนะคะ5กับ1นะคะก็จะเป็น6 7 8 0 3นะคะ ออก8 5แต้ม3นะคะเพื่อนๆงวดต่อมานะคะก็คือ8บวก6ก็จะเป็น4 5 6 8 1นะคะ ออก06แต้ม6นะคะ งวดต่อมานะคะ6กับ8นะคะก็จะเป็น4 5 6 8 1ออก87นะคะแต้ม5นะคะเพื่อนๆงวดต่อมานะคะ4บวก6ก็จะเป็น0 1 2 4 7ออก20แต้ม2นะคะเพื่อนๆ เอาล่ะทีนี้เรามาดูงวดต่อมากันนะคะ2นะคะบวก1เป็น2บวก0นะคะเป็น2 3 4 6 0ออก06แต้ม6นะคะ งวดต่อมานะคะ0บวก8เป็น8 9 0 2 5ออก91แต้ม0นะคะ งวดต่อมานะคะ1บวก7ก็จะเป็น8 9 0 2 5ออก26แต้ม8นะคะ งวดต่อมานะคะ8บวก0นะคะ8 9 0 2 5ออก50แต้ม5นะคะเพื่อนๆเดินดีมา10กว่างวดแล้วนะคะเพื่อนๆเอาละทีนี้เรามาดูสูตรกันนะคะใน งวดที่แล้วกับงวดนี้นะคะ สูตรที่ใช้นะคะสูตรที่ใช้ เป็นสูตรง่ายๆนะคะเพื่อนๆสูตรที่ใช้หลักพันกับหลักร้อยนะคะ1บวก8บวกด้วยหลัก10ล่างนะคะ5บวก8คงที่นะคะ8กับ1เป็น9 5กับ8เป็น3 9กับ3เป็น2นะคะเพื่อนๆสูตรนี้นะคะบวก1บวก1บวก2แล้วก็บวก3นะคะ ก็จะได้2 3 4 6 9 2 3 4 6 9 ออก 6 3 แต้ม 9 นะคะเพื่อนๆ เอาละทีนี้เรามาดูงวดนี้กันนะคะ สูตรมีเข้ามีหลุดนะคะเพื่อนๆพี่กุลบอกเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะว่าไปตามสูตรนะคะจะมาไม่มาเราก็ต้องมาลุ้นกันวันที่1นะคะ หลัก พันกับหลักร้อยนะคะ4บวก8บวก10ล่างนะคะ6แล้วก็บวก8คงที่นะคะ4กับ8เป็น2 6กับ8เป็น4 2กับ4เป็น6นะคะบวก1นะคะเป็น7บวก1เป็น8บวก2เป็น0แล้วก็บวก3นะคะเป็น3สูตรที่1ของเราได้6 7 8 0 3นะคะเพื่อนๆเรามาต่อสูตรที่2กันเลยนะคะ เรามาต่อแต้มล่างสูตรที่2กันนะคะเพื่อนๆสูตรนี้นะคะเข้ามาแล้วมากกว่า10งวดนะคะพี่กุลเอามาให้ดูแค่10งวดเช่นเดิมนะคะเพื่อนๆ สูตรที่ใช้ก็จะมีหน้าครั้งที่1หน้าครั้งที่2แล้วก็ท้ายครั้งที่1นะคะ เรามาดูงวดที่1กันก่อนนะคะ1นะคะ7 5ได้3 4 5 8 1ออก8 5นะคะแต้ม3งวดต่อมานะคะ7 6แล้วก็5ได้8 9 0 3 6นะคะเพื่อนๆออก06แต้ม6นะคะ งวดต่อมานะคะ4 8แล้วก็5นะคะ4กับ8เป็น2 2บวก5เป็น7นะคะ7 8 9 2 5ออก8 7แต้ม5นะคะ งวดต่อมานะคะ9กับ1เป็น0นะคะ2กับ5เป็น7แล้วก็5นะคะ7กับ5นะคะเป็น2 3 4 7 0ออก2 0นะคะ แต้ม2งวดต่อมานะคะ3กับ9เป็น2นะคะ1กับ7เป็น8แล้วก็5นะคะก็จะได้5 6 7 0 3ออก06นะคะแต้ม6งวดต่อมานะคะ5 9 5ก็จะได้9 0 1 4 7ออก9 1แต้ม0นะคะ งวดต่อมานะคะ6บวก0เป็น6นะคะเป็น9เป็น5ก็จะได้0 1 2 5 8ออก2 6แต้ม8นะคะเพื่อนๆงวดต่อมานะคะงวดต่อมานะคะ9กับ5เป็น4นะคะ1กับ4เป็น5แล้วก็5นะคะก็จะได้4 5 6 9 2ออก50แต้ม5เอาละทีนี้เรามาดูที่ แต้มของงวดที่ผ่านมากันนะคะ สูตรที่ใช้นะคะสูตรที่ใช้หลักร้อยกับหลักหน่วยนะคะหน้าครั้งที่1นะคะ 5 บวก 5 บวกด้วยหลักร้อยนะคะหน้าครั้งที่2นะคะ1บวกท้าย ครั้งที่1หน่วยครั้งที่1นะคะหน่วยท้ายครั้งที่1ก็คือ1นะคะแล้วก็บวก5คงที่5บวก5เป็น0 1กับ1เป็น2แล้วก็5นะคะก็ได้7นะคะเพื่อนๆ สูตรนี้นะคะสูตรนี้นะคะ บวก1บวก1บวก3แล้วก็บวก3นะคะ ก็จะได้7 8 9 9บวก3เป็น2นะคะ2บวก3เป็น5ก็จะได้7 8 9 2 5นะคะออก6 3แต้ม9นะคะเพื่อนๆ เอาล่ะทีนี้เรามาดูงวดนี้กันนะคะแล้วเรามาช่วยกันลุ้นให้มันเดินต่อนะคะเพื่อนๆหลักร้อยกับหลักหน่วยนะคะหน้าครั้งที่1นะคะ6บวก2บวกด้วยหลักร้อยนะคะหน้าครั้งที่2นะคะ2บวกหน่วยท้ายครั้งที่1นะคะ4แล้วก็บวก5คงที่6กับ2เป็น8นะคะ2กับ4เป็น6แล้วก็5ไม่มีคู่นะคะ ก็จะได้8บวก6เป็น4 4บวก5เป็น9นะคะเพื่อนๆ9 9บวก1เป็น0บวก1เป็น1บวก3เป็น4บวก4บวก3เป็น7นะคะ แต่9 0 1 4 7เป็นสูตรที่2นะคะเพื่อนๆได้ครบแล้วนะคะทั้ง2สูตรเรามาดูตัวชนกันนะคะเพื่อนๆเรามาดูงวดแรกนะคะทั้ง2สูตรนะคะชนกันที่3นะคะ3กับ8นะคะ ชนกันที่3กับ8ออก8 5แต้ม3นะคะเพื่อนๆงวดต่อมานะคะทั้ง2สูตรนะคะชนกันที่8นะคะ8 6ชนกันที่6กับ8นะคะ ออก0 6แต้ม6นะคะเพื่อนๆงวดที่3นะคะทั้ง2สูตรนะคะชนกันที่8นะคะ8กับ5ชนกันที่5กับ8นะคะเพื่อนๆออก8 7แต้ม5งวดต่อมานะคะทั้ง2สูตรนะคะชนกันที่2 4แล้วก็0นะคะ ชนกันที่2 4 0ออก2 0นะคะแต้ม2งวดต่อมานะคะทั้ง2สูตรนะคะชนกันที่6 3ชนกันที่3กับ6นะคะเพื่อนๆออกแต้ม6เอาล่ะทีนี้เราไปดูงวดต่อมากันนะคะ ทั้ง2สูตรนะคะชนกันที่9กับ0นะคะ9กับ0 ออก 91 แต้ม 0 นะคะ งวดต่อมานะคะชนกันที่ 0 นะคะ 0 2 5 แล้วก็ 8 นะคะ หัวงวดนี้ชนกันที่ 4 ตัวเลยนะคะเพื่อนๆ 0 2 5 8 ออก 2 6 แต้ม 8 นะคะ ส่วนงวดอื่นๆนะคะจะชนกันที่ 2 ตัวนะคะ ส่วนใหญ่จะ 2 ตัว ก็จะมี 3 ตัวงวดหนึ่งนะคะ แล้วมีงวดนี้ที่ชน 4 ตัวนะคะ เรามาดูงวดต่อมานะคะ ทั้ง 2 สูตรนะคะชนกันที่ 5 นะคะ 5 9 2 ชนกันที่ 2 5 9 นะคะเพื่อนๆ ออก 50 แต้ม 5 นะคะ ทีนี้เรามาดู 2 งวดสุดท้ายนะคะ เรามาดูสูตรที่ 1 กันก่อนนะคะ สูตรที่ 1 กันก่อน สูตรที่ 1 นะคะ ก็จะได้ 7 8 9 2 5 กับ 9 0 9 0 1 4 7 2 3 4 6 9 กับ 6 7 8 0 3 งวดที่แล้วนะคะเรามาดูตัวชนทั้งสองสูตรนะคะ ชนกันที่ 2 นะคะ 2 9 ชนกันที่ 2 กับ 9 นะคะเพื่อนๆ ออก 6 3 แต้ม 9 เอาละทีนี้เรามาดูงวดนี้กันนะคะเพื่อนๆ พิกุลว่าไปตามสูตรนะคะ จะมาไม่มาเราก็ไม่รู้นะคะ เพราะเราไม่รู้ว่ามันจะออกอะไรนะคะเพื่อนๆ เราก็ใช้สูตรเป็นแนวทางนะคะ เอาละทีนี้เรามาดูงวดนี้กันนะคะว่า ทั้งสองสูตรชนกันตัวไหนนะคะ 0 และ 1 ตัว 7 ชนกันที่ 0 กับ 7 นะคะเพื่อนๆ ชนกันที่ 0 กับ 7 อันนี้เป็นแต้ม 2 ตัวล่างนะคะ แต้มล่างนะคะ แต้มล่างงวดวันที่ 1 เดือน 9 นะคะ 68 พี่กุดว่าไปตามสูตรนะคะเพื่อนๆ ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์ ถ้าไม่ชอบผ่านได้เลยนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ